สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผมต้าเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับ วันนี้นะครับมีรถมาเปรียบเทียบให้ฟังกันนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยสนใจในส่วนของนิสสันนาวาร่ากันเยอะมากๆนะครับ ผมเนี่ยทำคลิปลงไปนะครับนิสสันนาวาร่าเนี่ยลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่ามีคนนะติดต่อเข้ามาสนใจในส่วนของนิสสันนาวาร่ากันเยอะมากๆเลย วันนี้นะครับก็เลยจะมาเปรียบเทียบให้ฟังกัน สอง ตัวรุ่นนะครับ ระหว่างตัว Black Edition กับตัว Cariber เนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ มีข้อแตกต่างกันมากประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมพาไปดูนะครับเอาเรามาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ จะเป็น Nissan Navara สองจุดห้า ตัว E Black Edition นะครับ จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้ตัวสูง สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ กับคันนี้ครับ Nissan Navara สองจุดห้า อี แอล นะครับ Cariber คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ คันนู้นสี่ประตูคันนี้เป็น cab ครับ ตัวสูงทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวดูมาดูกันนะครับว่าความแตกต่างกันจะประมาณประมาณไหนนะครับ แต่ความสูงเนี่ยเท่าที่ผมดูนะ ตัว Black Edition เหมือนจะสูงกว่าตัว Cariber นะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูกันผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเพราะว่า สี่ ประตูด้วยหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ Black Edition กันก่อนนะครับ Nissan Navara สองจุดห้า Black Edition ตัว E นะครับ ตัว E คันนี้เป็นอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยผมว่าเหมือนกันนะฮะด้านหน้าเนี่ยเป็นจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วแบบนี้นะครับกลมๆนะฮะพร้อมไฟ daytime เป็น แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว Cariber กันนะครับ อ่าเหมือนกันนะฮะไฟโปรเจคเตอร์หลอดแก้วนะครับ แล้วก็มีไฟ daytime เป็น แอล อี ดี Light Guiding เหมือนกันนะครับ ความแตกต่างนะ เท่าที่ดูจากด้านหน้านะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ จะเป็นลายเดียวกันเลยนะครับ แต่สีจะแตกต่างกัน ตัว Black Edition เนี่ยก็จะเป็นสีดำเนาะด้วยความเป็น Black Edition นะครับ ตัว Cariber เนี่ยจะได้เป็นสีโครเมียมนะครับ เช่นกันครับ ตัวโคมไฟตัดหมอกนะครับ ขอบด้านข้างก็จะได้เป็นสีดำนะครับ กับลิ้นเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ แต่ตัว Cariber เนี่ยขอบไฟตัดหมอกจะเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็ได้ลิ้นสีขาวนะครับ สีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่แตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วครับ คิ้วซุ้มล้อเนาะที่ตัว Black Edition เขาจะมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นลวดลายของความเป็น Black Edition นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูออปชันด้านในครับ กระจกเขาอ่ะจะเป็นสีดำนะด้วยความ Black Edition นะ ไม่ว่าจะรถสีอะไรก็ได้กระจกสีดำนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดสติกเกอร์สีส้มๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับกระจกเดิมโรงงานทุกจุดนะครับ ตัวกันสาดก็จะได้เป็นของนาวาร่าเลยนะครับ มาเดี๋ยวพาดูด้านในนะครับ ความแตกต่างกันนะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ แบบ หก สปีดนะครับ ดูพวงมาลัยไว้นะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้ จอแสดงผลการขับขี่ก็เป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ สี่หมื่น โลนะคันนี้ เลขไมล์น้อยนะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็จะมีการกำหนดชิปอะไรต่างๆ มี cruise control อะไรปกตินะครับ มา เดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องคันนี้เดี๋ยวเปิดประตูสตาร์ทเลยนะครับ จะได้ยินเสียงเครื่องชัดๆหน่อย นะฮะ อ่าเครื่องฟิตๆแน่นๆเลยนะครับ คันนี้ ไมล์สี่หมื่นโลนะใช้งานน้อยนะ แล้วบอกเลยว่าอ่าเดี๋ยวเปรียบเทียบกันให้ฟังนะครับ คันนี้นะนิสสัน Navara สองจุดห้า E นะครับ ตัว Black Edition นะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไมล์สี่หมื่นโลนะครับ คิดว่าถูกมากๆนะ ไมล์สี่หมื่นโลกับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ได้เป็นรถปี ยี่สิบ ด้วยนะครับ ในส่วนของตัว E เนี่ย ตัว Black Edition เนี่ย ตัวจอเนี่ยจะยังไม่ใช่เป็นสัมผัสนะครับ จะเป็นแบบปุ่มกดต่างๆนะครับ เนี่ย จะเป็นปุ่มกดเปลี่ยนนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ แบบ manual manual เนาะ แต่มีจอเล็กๆมาให้แบบนี้มีกล้องถอยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยดูนะครับ คันนี้ก็จะมีเป็นกล้องถอย อ่ะ เดี๋ยวขออภัยนะฮะ อ่ะ โอเค เห็นไหม อันนี้เขาจะได้เป็นกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มีมาให้ในตัวนะฮะ แล้วก็ power outlet มีมาให้หนึ่งจุดนะครับ มีรูอาร์คแยกตรงนี้นะครับ ในการเสียบสายอาร์คนะครับ เชื่อมต่างๆนะ กระจกเนี่ยจะเป็นกระจกแบบตัดแสง manual นะครับ ตัดตัดแสงแบบ manual อยู่ นะครับ แล้วก็ตัวหลังคานะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู แล้วทุกคนลองดูรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกับอีกคันหนึ่งให้ดูนะ อ่ะ คันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ สี่หมื่น โลนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับ แต่ผมว่าห้องเครื่องน่าจะเหมือนกันนะ สองจุดห้า ตัว E กับตัว อี แอล เนี่ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังก่อนนะครับ โดยโดยรวมๆรอบคันนะครับ อันนี้ดำนะครับ ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะครับ แต่ทุกคันนะผมบอกเลย แน่นๆทุกคันครับ สีดำสนิทแบบนี้เลย นี่คือ รถ มาแบบใหม่ๆเลยนะครับ โลโก้ตัว E นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ ด้านใต้ล่างบ้างนะครับ ช่วงล่างของเขานะครับ แน่นๆแบบนี้เลยนะฮะ แหนบจะเป็นแบบแหนบสี่แผ่นนะครับ สวยงามเลยนะครับคันนี้ช่วงล่างแน่นๆ มาเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของฝากระโปรงเห็นไหมมีกล้องถอยมาให้ในตัวแล้ว เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของฝากระโปรงกันบ้างนะครับใครหาสี่ประตูตัวสูงเกียร์ธรรมดานะครับ มาจัดได้เลย สี่หมื่น โลเท่านั้นคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะครับ แล้วราคาดีจัดนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับ โอเคนี่ครับฝากระโปรงเดิมๆนะผมลองกดดูแล้วนะครับนี่เป็นรอยเล็บเลยนะครับฝากระโปรงเดิมๆหัวน็อตนะครับไม่มีการขันไขขยับได้ๆนะครับแก้มด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตไม่มีการขันไขขยับครับเดิมๆจากโรงงานนะคานหม้อน้ำครับไม่มีการขันไขขยับครับคานหม้อน้ำก็เดิมๆนะตัวล็อกฝากระโปรง ก็เช่นกันนะไม่มีการขันไขขยับไฟหน้าก็เดิมๆสแตนเล่เลยนะครับหัวน็อตตามๆเดิมหมดนะครับ แก้มด้านข้างฝั่งขวาครับไม่มีรอยขันไขขยับครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมๆจากโรงงาน นะฮะฝากระโปรงเดิมๆครับจิกแล้วเป็นรอยเล็บอย่างนี้เลยนะ นี่นะครับ นะตัวเครื่องก็เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเครื่องยนต์เดียวกันนะทั้งสองตัว แต่ผมชอบนะความเป็นแบบนิสสันเนี่ยเวลาแยก น้ำมันเนี่ยมันจะเป็นตัวแยกแบบนี้นะครับ ชอบนะความมันน่ารักดีนะครับ อ่ะคันนี้นะใครมาจัดนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี ยี่สิบ ไมล์ สี่หมื่น โลนะครับ ใครจัดคันนี้นะผมให้เลยประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับให้ประกันจากเพชรยนต์ไปอีกสามสิบวันนะครับแล้วก็ ให้ประกันช่วยเหลือฉุกเฉินอีกหนึ่งปีนะครับก่อนที่จะส่งมอบผมดูแลในส่วนของช่วงล่างยางแบตเตอรี่ให้ใหม่หมดเลยนะครับ ให้แบบคุ้มๆจุกๆนะครับ ยางช่วงล่างแบตเตอรี่ช่วงล่างก็เช็คให้เลยนะว่า ล้อกินข้างไหนหรือเปล่าตั้งตรงตั้งศูนย์อะไรให้เรียบร้อยหมดนะครับแต่ว่าดูทรงแล้วนะคันนี้น่าจะไม่ได้เปลี่ยนยางนะครับเพราะว่าได้เป็นยางโตโยต้าแล้วนะครับยางดีนะยางดีปีใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่า ปีเก่าผมเปลี่ยนให้ใหม่นะไม่ต้องห่วงเลยนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว Cariber กันบ้างนะครับ Cariber คันนี้นะครับ บอกเลยว่าราคาโคตรดีนะเป็นนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า ตัว อี แอล นะครับคันนี้ Cariber นะ เป็นแคปสูงเกียร์ออโต้นะครับแต่บอกงี้เลยว่าเป็นแคปสูงเกียร์ออโต้แต่ราคาโคตรถูกนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับไม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับรถปี สองพันสิบเก้า อ่ะลองเปรียบเทียบกันแบบนี้นะ รถปี ยี่สิบ ครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน อันนี้รถปี สิบเก้า ครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ คันนี้นะครับ มีแค่กล้องถอย นะตัวจอก็ยังไม่ใช่จอทัชสกรีนนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับออปชั่นอ่ะผมว่าจัดเต็มกว่านะครับแค่ดูที่กระจกนี้รู้เลยนะครับมีกล้องมองภาพรอบคันสามหกศูนย์ครับแต่ตัวกระจกของเขาเนี่ยจะได้เป็นโครเมียมนะครับจะได้เป็นสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็กระจกเดิมนิสสันทั้งคันนะครับรอบคัน มาเดี๋ยวพาดูด้านในกันบ้างนะครับอ่าจอกลางแสดงผลเหมือนกันเลยนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับเหมือนกันเลย ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันโลนะครับเป็น engine start เหมือนกันครับพวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะตรงนี้มี cruise control อะไรต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะครับกับตัว Black Edition นะ แต่ได้จอเนี่ยเป็นจอสัมผัสแล้วนะเป็นจอ touch screen แล้วเรียบร้อยนะผมจะสตาร์ทสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับฟังเสียงเครื่องเลย อ่าเครื่องแน่นๆเหมือนกันนะครับคันนี้ เป็น Nissan Connect หน้าจอ Nissan Connect คือตรงรุ่นเลยนะครับพร้อม Navigator มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับหน้าจอสัมผัส นะ touch screen ได้นะครับตัวนี้ คือฟังก์ชันเขาครบอะนะเดี๋ยวผมให้ดูกล้อง อ่าได้กล้องมองภาพรอบคันเห็นไหม สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับได้กล้องมองภาพรอบคันสวยๆแล้วนะครับ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่านะ ถ้าใครอยากได้เป็นสี่ประตูก็ผมแนะนำเป็น Black Edition นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นแคปนะครับแต่คันนี้มันเกียร์ออโต้นะปรับ speed ได้นะครับเดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูนี่ครับปรับ speed นี่ ปึ๊บ เกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้าเงี้ยครับ นี่ก็ลบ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 นะครับ อ่ะ ก็ตัวแอร์เนี่ยก็ได้เป็นแบบออโต้แล้วนะครับถ้าเป็นตัว Black Edition เนี่ยแอร์จะเป็นแบบ manual อยู่นะครับแต่ตัว Black Edition เนี่ยทั้งได้แอร์ออโต้ได้กล้องสามหกศูนย์ได้จอ touch screen นะครับ คือใช้งานแบบคุ้มๆจุกๆนะครับที่สำคัญครับคันนี้ กระจกเป็นแบบตัดแสงไฟฟ้าออโต้ด้วยนะครับ เป็นกระจกออโต้นะไม่ใช่แบบธรรมดานะครับส่วนของหลังคาอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับ มีที่เก็บวงที่เก็บแว่นอะไรต่างๆเหมือนกันคันนี้นะครับไม่มีรอยยันรอยเจิมใดๆเลยนะครับใหม่ๆนะแล้วก็ความแตกต่างนะด้านในเนี่ยคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นเบาะผ้าหมดเลยนะ แต่ถ้าเป็นตัว Black Edition นะจะเป็นเบาะหนังสลับกับเบาะผ้านั่นเองนะครับด้านในก็ประมาณนี้นะครับ ตัวคอนโซลคอนโซลต่างๆอะไรก็คล้ายๆกันเนาะ มาเดี๋ยวพาไปดูฝากระโปรงคันนี้บ้างไปดูห้องเครื่องคันนี้บ้างนะครับ อึ๊บ อ่าเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันก่อนนะครับ ด้านหลังคันนี้นะแต่ทุกคันนะครับโป่งซุ้มล้ออะไรปกติหมดนะครับทั้งคันไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆนะครับไฟท้ายก็เงาๆใสๆทุกคันนะครับคันนี้ก็ได้กล้องถอยมาให้ในตัวเหมือนกันนะครับก็ออกมาเป็นสามหกศูนย์เลยนะครับอ่าเดี๋ยวดูช่วงล่างคันนี้นิดนึงนะครับ อ่าช่วงล่างเหมือนกันนะครับแหนบสี่แผ่น เหมือนกันเลยนะครับ คันนี้ได้ยาง Bridgestone นะครับ คันแรกได้ยางโตโยต้านะ แต่คันนี้ได้เป็นยาง Bridgestone เหมือนกันครับอ่ะคันนี้ใครเอาผมให้เลยนะครับ ประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่นโลนะครับ เอาไปเลยนะครับ ประกันช่วยเหลือฉุกเฉินอีกหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ประกันจากเพชรยนต์ให้อีก สามสิบ วันนะครับ เช็คช่วงล่างยางแบตเตอรี่อะไรให้ใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกขออภัยนะครับที่คลิปมันตัดไปนะ มาเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ก็ใหม่ๆเหมือนกันนะครับ ตัวเครื่องเดียวกันนะ สองจุดห้า เหมือนกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตดูด้านในนิดนึงนะครับว่าฝาอ่าเดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่มีการขันไขขยับนะครับ ไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมานะครับ แล้วก็ไม่มีเขม่าวควันออกมาเลยนะฮะนี่คือการดูแล maintenance ที่ดีนะครับ อ่ะพาไปดูกันต่อนะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับเช็คซีซีให้นะ ถ้าเกิดปีเก่าเปลี่ยนให้ใหม่ ถ้าซีซีไม่ถึงเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนรับประกันให้สามเดือนครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับ หัวน็อตต่างๆนะคันนี้อ่ามีรอยขันนะ อาจจะเก็บงานเก็บสีมานะครับ แต่ว่าเป็นปกตินะคุณผู้ชมรถมือสองนะครับ คือสะเก็ดหงสะเก็ดหินอะไรต่างๆ มันก็ต้องมีเนาะเราอาจจะขันออกไป เก็บงานที่ฝากระโปรงเก็บเรื่องสีนะครับ วิธีเช็คว่าฝากระโปรงเดิมๆหรือเปล่าให้เอาเล็บจิกแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรอยเล็บขึ้นแบบนี้แปลว่าฝากระโปรงเดิมๆนั่นเองนะครับ ดีกว่าที่ผมจะเอาฝากระโปรงที่มันเป็นรอยสะเก็ดหินรอยเล็บแมวต่างๆ อะไรอะรอยขนแมวอะไรอย่างเงี้ยเอาไปส่งมอบทั้งแบบนั้นนะผมว่าเก็บงานแบบนี้ก็สบายใจกว่า แล้วผมเรียนที่ตรงๆด้วยนะครับ ว่ามีการถอดนะเนี่ยแบบนี้มีรอยขันไขขยับแน่นอนนะครับ ก็คือการถอดออกไปเก็บสีเก็บงานนะครับ แต่ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนเรารับประกันโครงสร้างตัวรถนะครับ ถ้าตรวจเจอเราก็รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มจำนวนเลยนะครับอ่ะหัวน็อตแก้มด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ ไม่มีการขันไขขยับครับ นะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับอ่าผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ไม่มีการขันไขขยับนะครับคานหม้อน้ำครับเดิมๆนะไม่มีการขันไขขยับไฟหน้าก็สแตนเลสเดิมๆเลยนะครับตัวล็อกฝากระโปรงไม่มีการขันไขขยับเหมือนกันนะครับคันหม้อน้ำฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับสแตนเลสเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูแก้มด้านข้างฝั่งขวากันบ้างนะครับ ไม่มีการขันไขขยับครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ อ่ะหัวน็อตตรงนี้ก็มีการถอดออกไปนั่นเองอย่างที่ผมเรียนแจ้งตอนแรกเลยนะครับสติกเกอร์สติกเกอร์ต่างๆนะครับรูระบายอากาศรูกลมๆสวยเลยนะครับ ห้องเครื่องใหม่ๆแบบนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมลองเปรียบเทียบกันเอานะครับใครชอบแบบไหนก็ จัดตามความต้องการนะครับตามความสะดวกสบายของแต่ละคนได้เลยนะครับใครชอบสี่ประตูตัวสูงเกียร์ธรรมดานะครับอยู่นู่นแล้วนะครับนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า ตัว E Black Edition รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไมล์ สี่หมื่น โลนะครับส่วนใครอยากได้เกียร์ออโต้ตัวสูงนะครับนี่เลยสี่ประตูเอ่อตัวแคปนะครับ แคปสูงเกียร์ออโต้ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลครับ นิสสันนาวาร่า สองจุดห้า อี แอล นะครับ Cariber ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ใครที่สนใจคันไหนนะครับ ติดต่อสอบถามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด เบอร์โทรนี้ add ไลน์ขึ้นนะครับ ใครไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ไม่เป็นไรครับ แอดไลน์ต้าไว้นะครับ แล้ววิดีโอคอลไลน์ดูรถตัวจริงด้วยกันได้นะครับ ถ้าถูกใจนะครับ เดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าผลอนุมัติแล้วไม่สะดวกมารับรถ ผมส่งรถสไลด์ให้ถึงบ้านเลย แต่งตัวหล่อๆสวยๆรอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับ เราดูแลให้หมดนะครับ ช่วงล่างยางแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอรับรถแล้วไปเที่ยวได้เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรที่ไหนต่อแล้วนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้คุณผู้ชม ส่วนใครที่ชื่นชอบในส่วนของกระบะกระบะมือสองนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ กระบะมือสองนะครับ ติดตามช่องนี้ไว้นะครับ ต้ากระบะมือสองเกรด เอ นะครับ เดี๋ยวจะมีรถดีๆเข้ามาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ รถกระบะสวยๆ คุณภาพดีๆนะครับ กับราคาถูกๆ พร้อมโปรโมชั่นคุ้มๆแบบนี้นะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับพี่ๆ สวัสดีครับ